สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้อากาศดีดีนะครับ เช้านี้นะครับ บ่แม่นหยังใดพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นมื้อที่ทีมงานรถตู้เดินทางมุ่งหน้าสู่กทมนะครับ มื้อแลงมีเล่นอยู่ที่อ่อนนุชนะครับ 46 แล้วก็เช้านี้นะครับก็จะมีกำลังใจทีมหลังบ้านนะครับ จากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ นี่ คือตอนนี้ป้านางหน้าก็บ่ล้างนะครับ กำลังงัวเงียงัวเงียงัวเงียนะครับ แล้วก็อย่าพึ่งเพิ่นว่า เพิ่นสิถ่ายคลิปนำนะ คลิปเพิ่นกำลังโหลดบ่ทันแล้ว เลยถ่ายบ่ได้ <laughs> ป้าวันอยู่ไสเนาะ ป้าวันเนี่ยไว้ให้ป้าวัน อ่ะ ป้าวันอาบน้ำอยู่ เอาทางนี้ก่อนเลย จะมีจากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ องค์ปู่ ปู่ก่อนเลย ปู่ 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 ปู่เช้านี้รับทรัพย์ยามเช้านะครับ จะได้เฮงเฮงปังปัง <coughs> ของพ่อท็อป 300 นะครับ นี่ ยื่นงกงกงิกๆอยู่หั่นละ จะเฮ็ดอีหยัง เอา เนี่ย ปู่
ปังๆ อย่าเพิ่ง
<laughs>
เรียกว่าเฮ็ดซ่าเลยครับ
เออ ซ่าบ่ทันใจเขาดอก จักอีหยัง เฮงๆปังๆเด้อปู่ว่ะ
เฮงๆปังๆ เอาไหม
นี่เห็นว่า นี่เห็นว่าเอาออกมาให้ป้านางถ่ายพร้อม <laughs> ป้านางซ่าเอาออกมาให้ป้านางถ่ายใหม่
เอามา เอามาถ่ายไหม
นี่ เออ
สั้นๆ <laughs> โอ้ย บ้านเด็กกำกับบทนี่
แล้วก็ของแม่นลิศลา
คุณน่ะ
แม่นลิศลา
สั้น ปังๆ ก็สั้น
แม่นลิศลาให้ทีมหลังบ้านนะครับ แม่เพิ่นให้มา 500 นะครับ ก็แบ่งกันคนละ 100
สมพอเจ้าซื้อ เจ้าเก็บผักกะเดา เจ้าสิได้ก้อยเนื้ออีหลีเด้เนี่ยมื้อนี้ นั่นๆ ไปเบิ่งในรถเรา เราเก็บผักกะเดาไว้ถ่า
เก็บยอดใบนั่นน่ะ
ใช่
ใบกะเดาไปเผาไฟ
ใช่ นั่นนะว่าเจ้าจะเอาผักไปจำเนี่ย จำก้อยแล้ว เออ แม่เจ้าได้ซื้อเนื้อติเนาะ เนื้อบ่นี่ไปแล้ว
<laughs> โอ้ ได้เนื้อก้อยอีหลีตัวนี้ โอ้ย ซื้อก้อยถุงเลย เออ บ่ต้องไปเฮ็ดยาก บ่ต้องไปหาเครื่องยาก
กะสั่นละตัวนี้เพิ่นน่ะมึง
<laughs>
ไปถึงสั่นจังซี่นะ
บัดนี้กะ โดมานอนเฝ้า บัดนี้ก็สิเป็นของป้านางกับของลุงเดียนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าเดียวกัน เป็นกำลังใจจาก
เดี๋ยวนั่งก่อน เดี๋ยวนั่งก่อน
กำลังใจจากพ่อท็อป กำลังใจจากแม่นลิสลานะครับ พ่อท็อปคนละ 300 ก็เป็น 600 นะครับ แม่นลิสลาคนละ 100 ก็เป็น 800 นะครับ เอาไปก่อน 800
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อท็อปนะคะ ขอบคุณพ่อท็อปค่ะ แล้วก็แม่นิสลานะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ วันนี้ขอให้
ก็บ่เห็นหน้าเห็นตาดอก ให้เห็นตาแหน่ก็ได้
ขอให้มันหมาน เฮงๆ รวย
เออ
ขอให้
บ่เห็นหน้าเห็นตาเลย มาลัยก็สิลดลงลดลงได้นี่เนาะ เนาะพ่อใหญ่เอกเนาะ
ปากไม่ดีแล้ว
บ่คือพ่อใหญ่เอกนี่
ปากไม่ดี
พ่อใหญ่เอกนี่เห็นทุกอย่างให้เห็นเลย
บ่าวโทนปากไม่ดีแล้ว
แล้วก็
เนี่ย
ของป้านางกับของลุงเดียนะครับ จากแม่ฮัก USA
โอ้
แม่ฮัก USA แม่ฮัก USA นะครับ ที่โอนมา
จากสหรัฐ
จากโอนมาเซา ไอ้โอนมาซื้อเสื้อ
แม่ฮักจาก
แล้วเพิ่นก็ให้กำลังใจป้านางกับลุงเดีย แล้วก็ให้ค่าอาหารน้องๆ นะครับ ป้านางกับลุงเดียคนละ 200
โอ้ย วันนี้รับ 1,000 กว่าบาทแล้วนี่ ขอบคุณมากค่ะ
400
ขอบคุณมากๆ นะคะ
แล้วก็ค่าอาหารน้องๆ นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่าอาหารน้องๆ เพิ่น 200 ป้านางเอาไป 100 บ่าวโทน 100 ก็จะเป็น
มากมาย มากมาย ขอบคุณมาก <laughs> หัวขนาด ปู ขอบคุณมาก
ส่วนอันนี้เป็นของป้าวันนะครับ จากพ่อท็อปบางเสาธงนะครับ แล้วก็กำลังใจบ่าวโทนนำนะครับ ทุกท่าน
อาบังมักเอาเงินมาให้ยามมื้อเช้า เพราะว่าถือฤกษ์
แม่น เงินเข้ากระเป๋ายามมื้อเช้านะ เฮาจะโชคดีทั้งวัน เฮาจะมีโชค มีสิ่งดีๆ เข้ามาทุก
พ่อท็อปก็พูดแบบนี้
เงินเข้ากระเป๋าตอนเช้ามันจะหมาน
แม่นแม่น เฉพาะอันคนจีนเป็นค้าขายเนาะ เนาะ
แม่น เขาต้องหาเงินตั้งแต่เช้า ตื่นขึ้นมาให้มีเงินเข้ากระเป๋าเลย ประมาณนั้นนะ
คนไปซื้อที่แรกร้านเขาว่า เออ มื้อนี้หมาน
เออ เฮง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  เขาว่าได้ ห้ามเซ็นเด้ยามมื้อเช้า
อ๋อ เฉพาะเขาสิถือหมากเลยเนาะ
ยามมื้อเช้าห้ามเซ็น ให้สดไว้ก่อน
ใหญ่ไปแล้วบางลูกหัวกุดใหญ่
บ่มีดอก อันนี้หมู่มัน โอ้ย อันนี้ลูกมัน พ่อกับแม่มันบ่ทันมา
เบิดมื้อเลย
พ่อแม่มัน
พ่อแม่มันบ่ทันมาเลย อันนี้ลูกมัน
อันนี้ขอบคุณ เมื่อคืนก็แจ่วฮ้อนอร่อยมากนะคะพ่อท็อป อร่อยมากค่ะ
พ่อท็อปเป็น
แจ่วฮ้อน เลี้ยงแจ่วฮ้อนอีหลา
เลี้ยงแจ่วฮ้อนนะครับ เมื่อคืน
อร่อยมาก เห็นหน้าพ่อท็อปแล้ว
เห็นหน้ากะซ่าง พ่อท็อปบ่เห็นหน้าป้านาง
แล้วสิบ่เห็นบ่ป้านางนั่งเฝ้าป่า
เดี๋ยวไปให้ป้าวันนะครับ ก่อนเดินทางเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ ป้าวันอาบน้ำอยู่นะครับ ป้าวันยังอาบน้ำไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวรอมอบทีหลังนะครับเนาะ ให้เพิ่นอาบน้ำแต่งโตก่อนออกเดินทางพุ้นล่ะครับ สำหรับมาลัยของป้าวันนะครับ น้ำใจกำลังใจนะครับ ต้องเรียกว่ากำลังใจนะครับ จากพ่อๆ แม่ๆ นะครับ FC ที่มีให้กับทีมหลังบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ละ บ่ไปไสดอกครับ นี่ละ อาหารการกินนะครับของน้องๆ บ่ว่าจะเป็นนี่ครับ อาหารเม็ด หญ้าแห้งนะครับ นี่ตัวนี้เป็นหญ้าอัลฟาฟานะครับ ของสัตว์ฟันแทะนะครับ นี่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวนี้อาหารสำเร็จรูปบ่ค่อยเปลืองครับ เพราะว่าปล่อยเพิ่นไว้นะครับ เพิ่นก็สิกินน้อย อาหารเม็ดเพิ่นสิกินน้อยๆ เด้ เพิ่นสิไปกินผักกินหญ้ากินหยังแทนนะครับ แล้วก็ระบบขับถ่ายถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ เป็นเม็ดเป็นอะไรดีอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ พ่อท็อปบางเสาธงนะครับ แม่นลิศลานะครับ แล้วก็แม่ฮักอเมริกานะครับ ที่สนับสนุนทีมงานหลังบ้านนะครับ แล้วก็ค่าอาหารน้องๆ นะครับเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ กินบ่บกจกบ่ลง มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตทุกทิศทุกทางครับ ให้มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมาบ่ขาดสายเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับพี่น้อง ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ